สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นบทเรียนที่ 5 แล้วสำหรับมือใหม่หัดใช้ mac os สำหรับบทเรียนที่ 5 นี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้งโปรแกรมบน mac os ว่ามีวิธีการทำอย่างไร ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้งโปรแกรม เรามาทำความรู้จักกับรูปแบบไฟล์บน mac os กันก่อนนะครับ รูปแบบไฟล์ที่ 1 ไฟล์แอป หรือไฟล์ app ไฟล์ชนิดนี้จะเป็นไฟล์โปรแกรมของ Mac วิธีการใช้งานให้เราดับเบิลคลิกเพื่อเปิดใช้งาน รูปแบบไฟล์ที่ 2 ไฟล์ pkg และไฟล์ mpkg เป็นไฟล์แพ็กเกจสำหรับติดตั้งโปรแกรม วิธีการใช้งานให้ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดใช้งาน รูปแบบที่ 3 ไฟล์ .dmg ไฟล์ชนิดนี้คือไฟล์ที่สร้างจากแผ่น CD หรือ DVD เปรียบเสมือนไฟล์ ISO ของ PC วิธีการใช้งานให้ดับเบิลคลิกเพื่อสร้างไดรฟ์เสมือน สุดท้ายไฟล์ .zip เป็นไฟล์บีบอัดเหมือนไฟล์ใน PC วิธีการใช้งานให้ดับเบิลคลิกเพื่อขยายหรือแตกไฟล์ เมื่อเรารู้จักกับชนิดของไฟล์บน mac os แล้ว ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการติดตั้งไฟล์บน mac os กันบ้าง ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งโปรแกรม เราก็จะต้องมีไฟล์สำหรับตัวติดตั้งก่อน วิธีการติดตั้งให้เราดับเบิลคลิกบนไฟล์ หรือคลิกขวากด Open ดับเบิลคลิกบนไฟล์ติดตั้งอีกครั้ง คลิก Continue คลิก Install กรณีที่เครื่องเรามีรหัสผ่าน ให้เราใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย คลิกที่คำว่า Install Software แล้วรอโปรแกรมติดตั้งจนเสร็จ แล้วกดปิด จากนั้นให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน เลือกเปิดโปรแกรม iTunes กด Agree เสร็จเรียบร้อย เราจะได้โปรแกรม iTunes ที่พร้อมใช้งาน สำหรับการติดตั้งโปรแกรมอื่นๆ ขั้นตอนการติดตั้งจะเหมือนกันเลยนะครับสำหรับบทเรียนที่ 5 นี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ